สวัสดีครับ เงาเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปสู่เรื่องราว ที่เกิดขึ้นจริง ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ แต่ก็ซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ เรื่องนี้ มีชื่อว่า เรื่องเล่าจากหมอผี เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ผมได้เดินทางไปทำข่าวเมื่อหลายปีก่อน ชาวบ้านที่นั่น ไม่ค่อยกล้า ที่จะพูดคุยกับคนแปลกหน้า ทุกคน ดูหวาดระแวง ราวกับว่า พวกเขากำลังซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ จนกระทั่งผมได้มีโอกาส พูดคุยกับหมอผีประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนเดียว ที่กล้าเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวนี้ให้ผมฟัง หมอผีบอกผมว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีชาวบ้านหายตัวไปอย่างลึกลับหลายคน พวกเขาไม่ได้หายไปอย่างธรรมดา แต่หายไป หลังจากที่เห็นแสงไฟประหลาดประหลาด ลอยอยู่ในป่าตอนกลางคืน แสงไฟนั้นไม่ได้ร้อน แต่มันกลับทำให้ผู้ที่เห็นรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดูดเข้าไป ในตอนแรก ชาวบ้านคิดว่ามันเป็นแค่การจุดตะเกียงของคนหาของป่า แต่เมื่อมีคนหายไปมากขึ้น พวกเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า มันไม่ใช่ตะเกียง แต่มันคือสิ่งที่มีชีวิต ที่เรียกกันว่า ผีโพง ซึ่งเป็นวิญญาณอาฆาตของผู้ที่ฝึกวิชาอาคมแต่ไม่สำเร็จ แล้วถูกวิชาอาคมนั้นย้อนกลับมาทำร้าย ทำให้วิญญาณต้องวนเวียนอยู่กับความแค้น ในฐานะหมอผีประจำหมู่บ้าน เขา จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าเพื่อที่จะจัดการกับผีโพงตัวนั้น เขาเดินทางเข้าไปในป่าที่มืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องนำทาง แล้วเขาก็เห็นแสงไฟสีส้มอมแดงที่ลอยอยู่ท่ามกลางความมืด มันดูสวยงาม แต่ก็น่ากลัว หมอผีเริ่มท่องคาถา และร่ายอาคม เพื่อที่จะหยุดยั้งผีโพงตัวนั้นไว้ แต่แล้ว ผีโพงตัวนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันลอยเข้ามาหาหมอผี แล้วก็เริ่มปล่อยคลื่นความหนาวเย็นออกมา หมอผีรู้สึกได้ว่า พลังงานของเขากำลังถูกดูดออกไป ราวกับว่าเขากำลังจะถูกแช่แข็ง เขาพยายามที่จะหนี แต่ก็ไม่ทันแล้ว ผีโพงตัวนั้นได้ดูดเอาพลังงานของเขาไปเกือบทั้งหมด หมอผีบอกผมว่า เขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เขาหมดแรงและล้มลงไปที่พื้น แต่ในตอนนั้นเอง เขาก็เหลือบไปเห็นดวงตา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ภายในแสงไฟ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบ แกไม่สามารถหยุดฉันได้ และฉันจะไปหาคนใหม่ ไปยังที่ที่ฉันจะได้เป็นอิสระ หลังจากนั้น ผีโพงตัวนั้นก็หายไป และหมอผีก็หมดสติไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในบ้าน เขาไม่รู้ว่าใครพาเขากลับมา แต่เขารู้ดีว่า ผีโพงตัวนั้น ได้หนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว และมันกำลังเดินทางไปยังที่ที่มันจะได้เป็นอิสระ และหาเหยื่อรายใหม่
สวัสดีครับ ผมจะเล่าเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว เรื่องราวของผีโพงที่หลุดออกมาจากหมู่บ้าน ในครั้งนี้ เราจะติดตามเรื่องราวจากมุมมองของชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้ซึ่งกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆ แต่กลับต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เรื่องนี้มีชื่อว่า เหยื่อรายต่อไป ผมเป็นคนกรุงเทพที่ชื่นชอบการเดินทางในป่า เพื่อที่จะหาความสงบให้กับชีวิต ผมได้ยินมาว่า มีป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามและท้าทาย ผมจึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่นั่น โดยไม่สนใจคำเตือนของคนในพื้นที่ที่บอกว่า ป่าแห่งนี้มีอาถรรพ์ เมื่อผมเดินทางไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านมองผมด้วยสายตาที่ดูไม่เป็นมิตร ราวกับว่าพวกเขากำลังเตือนผมให้กลับไป แต่ผมไม่ได้สนใจ ผมคิดว่ามันเป็นแค่ความเชื่อของคนท้องถิ่น ผมเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว และเริ่มเดินทางเข้าไปในป่าที่มืดมิด ในตอนแรก ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ ผมรู้สึกถึงความสงบในป่า เสียงนกร้อง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ และเสียงของลำธารที่ไหลผ่าน ผมเพลิดเพลินไปกับทุกวินาทีในป่า จนกระทั่งตกกลางคืน อากาศเริ่มเย็นลงอย่างกระทันหัน และเสียงต่างๆ ก็เงียบหายไป ผมรู้สึกเหมือนกำลังมีคนกำลังมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ ผมมองไปรอบๆ แล้วก็เห็นแสงไฟสีส้มอมแดงที่ลอยอยู่ท่ามกลางความมืด มันดูสวยงาม แต่ก็น่ากลัว ผมคิดว่าคงเป็นแสงไฟจากกองไฟของชาวบ้านคนอื่น แต่แล้ว แสงไฟนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันลอยเข้ามาหาผม และผมก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบ แกคือเหยื่อรายต่อไป แกคือเหยื่อรายต่อไป ผมวิ่งหนีจากแสงไฟนั้น แต่แสงไฟก็ยังคงตามผมมา ผมรู้สึกได้ว่าพลังงานของผมกำลังถูกดูดออกไป ราวกับว่าผมกำลังจะถูกแช่แข็ง ผมหมดแรงและล้มลงไปที่พื้น แล้วในตอนนั้นเอง ผมก็เหลือบไปเห็นใบหน้า ใบหน้าของคนหลายคนที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานกำลังมองมาที่ผม ผมได้ยินเสียงของพวกเขากำลังร้องไห้และกรีดร้องอย่างน่าสงสาร ผมรู้แล้วว่า แสงไฟนั้นไม่ใช่แค่ผีโพง แต่มันคือวิญญาณอาฆาตของผู้ที่ตายไปในป่าแห่งนี้ และผมก็กำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา ผมพยายามที่จะตะเกียกตะกายหนี แต่ก็ไม่ทันแล้ว ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่มาสัมผัส และเสียงกระซิบที่ยังคงดังอยู่ในหัว ที่ยังคงบอกผมว่า มาเป็นเพื่อนกับฉันสิ ในป่าแห่งนี้ ตลอดไป และในความทรงจำของผม ผมก็ยังคงเห็นแสงไฟสีส้มอมแดง ที่ยังคงลอยวนเวียนอยู่ในป่า และเสียงกระซิบที่ยังคงดังอยู่ในหัว ที่ยังคงบอกผมว่า ไม่ว่าแกจะหนีไปไกลแค่ไหน แกก็จะไม่มีวันหนีความจริงได้ และวันหนึ่ง แกก็จะกลับมาหาพวกเรา ฟังเรื่องเล่าหลอนๆ จากช่องเงาเล่าเรื่อง อย่าลืมกดติดตาม แล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วมาพบกับเรื่องเล่าหลอนๆ เรื่องใหม่ทุกวัน ขอบคุณ สวัสดีครับ